การเงินก็ติดขัดการงานก็ติดขัด
การเงินติดขัดการงานติดขัด
เก็บไปทั้งขาทั้งตัว
ครอบครัวมีปัญหา
มีปัญหาแตกแยกแล้วค่ะ
สุขภาพเป็นไง
ไม่ดีเลยค่ะ
สุขภาพไม่ดีสุขแล้วไม่มีอะไรดีเลย
ปวด จ้ะ ก็ที่หลวงพ่อบอกว่าให้ไปขายบัวก็ประกาศขายตั้งนานแล้วก็ยังไม่ได้ขายหลวงพ่อ
บ้านขายไม่ออก
ไม่ใช่บ้านบัว จะขายยกคอกที่พ่อหลวงพ่อบอกว่ามันบาปไม่เอาแล้ว
วัว
บอกให้ผัวติดต่อขายขายให้หมดเลย ก็ขายก็ไม่มีใครเอา
เลี้ยงวัวไว้กี่ตัว
6 ตัว
6 ตัว
ห้าตัว6 ตัว มันคลอดออกมาอีกตัวหนึ่งใช่5 ตัว1 2 3 4 5 5 ตัว อยากขายให้หมดนะไม่เลี้ยงแล้ว หลวงตาบอกว่ามันบาป
ท่านเทวดา ฆ่าแมว1ตัวหมา1ตัวงูหลายตัวกบปลาปูหอยกุ้งเขียดลูกอ๊อด เลี้ยงวัวด้วยเป็นกรรมมากมายหรือเปล่าท่าน
สรรพสัตว์ใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
เข็นฆ่ากันเลยนั่นแหละหนอเบียดเบียนกันนั่นแหละพอกรรมนั่นหนอก็มีแหละท่านแล
ส่งผลอย่างหนักในชีวิตเลยหรือเปล่าในเวลานี้
ปวด
ไม่ใช่หรอกท่านเอ๋ยถึงกรรมเลยตรงนี้แหละนะยังไม่ใช่ทั้งชีวิตหรอกค่ะเป็นกรรมอย่างอื่นหนาแหละท่านแล
มีอย่างอื่นอีกหรือ
เขาพัวพันด้วยสามีด้วยท่านเอ๋ยกรรมมันพ่วงกันเลยนั่นแหละหนาและกรรมที่ใจเขาด้วยแหละค่ะไม่รู้จักวางหนาแหละท่านแล
คิดมากเครียดใช่ไหมฟุ้งซ่านใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยยกทั้งโลกมาใส่ตัวหมดเลยหนาอันที่จริงเรื่องไม่ได้ใหญ่มากมายหรอกค่ะแต่นางหนาปรุงแต่งจนล้นเหลือเลย
สงสัยค่ะ
วิตกจริต คิดมากเครียดเกิน
จ้ะ
ไอ้ยิ้ม
จะปล่อยวางมากๆแล้วค่ะ
อ้าวจะมีทางแก้ไขอะไรได้บ้างนะเวลานี้
ณเวลานี้หรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ถ้าจะแก้ไขเลยนั่นแหละหนานางต้องแก้ไขที่ใจตัวนางเองแหละค่ะรู้จักปล่อยวางหนาบ้างแหละท่านแลมองเห็นเป็นธรรมชาติแหละท่านเอ๋ยใครบ้างเลยไม่มีปัญหาหนอมีแต่เราแบกคนเดียวหรือกระไรพอคนอื่นหนอทำไมเขาวางได้กันแล
อันที่หนึ่งไปจัดการเรื่องจิตใจก่อนทีนี้ขอเรื่องบุญกุศลจะทำอย่างไรได้บ้าง
สรรพสัตว์นะท่านเอ๋ยกรรมเราเลยทำขึ้นแล้วสินะควรส่งให้เขาไปเกิดเถิดค่ะบวชให้เขาเถิดหนา30 วันนั่นแหละ
รวมเหล่าสรรพสัตว์30 วัน มีอะไรจะเพิ่มเติมหากจะต้องการขายวัวให้สำเร็จจะต้องทำอะไรบ้าง
จ้า
บวชให้วัวสิท่านเอ๋ยอีก15 วันเลยนั่นแหละ
บวชเพิ่มให้วัวอีก15
ค่ะ
วัน
ค่ะ
จะได้ยุติการสร้างเวร
ขออโหสิกรรมกับมันหนาหากเราจะเบียดเบียนกันแหละค่ะเจตนาไม่มีแลเพราะความไม่รู้แหละท่านเอ๋ยวันนี้รู้เลยแล้วสินะให้เจ้าไปตามทางของเจ้าเถิดค่ะ ให้เจอเจ้าหน้าที่หนาหรือใครเป็นเจ้าของแท้นั่นเอ๋ย
บวชให้วัวที่จะต้องการที่จะจำหน่ายออกไปอีก15วันขอขมากรรมเขาด้วย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
บอกเขาว่าขอให้แยกย้ายขอให้มันโชคดีไปเจอคนที่รักมันละกันตามนี้
จ้ะ
พร้อมเมื่อไหร่
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลยท่านเทวดาต้องเตรียมข้าวของอะไรบ้าง
ชุดขาว2 ชุดนะท่านเอ๋ยสังฆทาน1 ชุดเลยนั่นแหละหนาแค่นี้ก็ได้แหละครับปล่อยสัตว์หนาสัก50 ตัวแน่
ปล่อยสัตว์ที่ไปฆ่ามามากมาย50ตัว
50 ตัว
สังฆทานไม่เอาใช่ไหมเอาสังฆทาน1ชุดใช่ไหม ชุดขาว2ชุดปล่อยสัตว์50ตัวอ้าว ทั้งหมดทั้งวัวด้วยเป็น45วันตามนี้
ค่ะเริ่มเลยค่ะ
ไปได้